กินก๋วยเตี๋ยวครับกดรอยตามเพื่อที่จะมาขอซื้อเนื้อเกียรเดียวกับวายนแต่แล้วเสนอราคามากกว่าเราไปเห็นเนื้อแบบนี้เราไม่ชอบรถค่าแรงรดค่าเช่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรื่องนี้ได้เป็นสีเดียวที่ผมไม่รู้ยังใช้แบบราคาเดิมของแบบเดิมเป๊ะแต่้นคุณไปเลยเฮียเป้ารีวิวระเวนกินก๋วยเตี๋ยวไหมปกติเป็นคนกินก๋วยเตี๋ยวเรานหเป็นคนไม่กินก๋วยเตี๋ยวครับแต่ว่าแต่ว่าเกิดในบ้านก๋วยเตี๋ยว จะเห็นก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วแต่ว่าเป็นคนไม่กินก๋วยเตี๋ยวครับตอนที่เราออกจากงานมานะ่ะเราอยากจะมีอาชีพเป็นหออตัวเองซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทําอะไรและเราก็ไม่รู้ว่าเราถนัดอะไรด้วยตอนนั้นแต่ที่บ้านเราอะขายก๋วยเตี๋ยวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเราก็เลยกล่าวว่าเอาละอาศัยประสบการณ์พ่อกับแม่เรานี่แหละเป็นตัวช่วยเราเข้าหาเรื่องปัญหาวกนั้นมาแล้วเขาน่าจะช่วยเราได้ปุดของพ่อกับแม่อ่ะ เป็นแบบตอนนี้เลยไหมเพราะมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ว่าพื้นฐานใช้เหมือนกันถ้ทาที่ตัวเองไม่ได้เปคนกินก๋วยเตี๋ยวแล้วทำไมถึงต้องพิถีพิถันในการทาก๋วยเตี๋ยวเนื้อขนาดนี้เราต้องการทํางานของเราให้มันดีแค่นั้นเองครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าขั้นตอนในการที่ร้านเฮียจ่อยเขาเลือกเนื้อเป็นยังไงกันทําไมเขาถึงได้มิชลินถึง2ปีซ้อนเดี๋ยววันนี้เฮียป,ปอ้อจะพาไปดูนะคะ้าน ร้านนี้ร้านชื่อเนื้ออินอามนะครับร้านนี้อยู่ที่ตลาดปจิระแรกๆก oh. ที่เรามารู้จักพี่แดนเนี่ยเราต้องมายืนรอเนื้อมาเลือกเนื้อเองไหมไม่ครับก็คือวันนี้ผมมาเห็นพี่แดนครั้งแรกนะ <c oughs> ผมก็มาถามเลย <c oughs> พี่ครับมีเนื้อสําหรับทําเนื้อเบื่อไหมครับ <c oughs> พี่เขาก็ถามเลยว่าน้องใช้ประมาณกี่โลผมจําได้วันนั้นผมตอบ10โลครับจริงๆผมใช้ไม่ถึง10โลนะแต่ผมกลัวว่าผมไม่ได้ของ <c oughs> ผมก็ตอบไป10โลพี่เขาก็ได้เดี๋ยวพี่ลองจัดให้เอาไปดูก่อนว่าชอบแบบไหนอันไหนใช้ได้ปรับการอยู่เป็นเดือนนะครับ จนลงตัวจนไม่มาไม่ต้องมาตลาดแล้ว็พแค่สั่งมาว่าวันนี้อยากได้อันนี้เท่าไหร่เวลาร้านที่จอยหยุดนะครับผมก็ต้องมาเอาเนื้อเหมือนเดิมนะคือแบบผมหยุด2วันเนี่ยผมก็ตื่นเช้ามาผมต้องมาเอาเนื้อเองผมกลัวผมเสียสิทธิ์คือมันเป็นสิทธิ์ของผมที่ผมต้องได้คะผมไม่ได้ขายผมก็ต้องซื้อแกเคยมีได่ว่ามาจ่ายตลาดแล้วก็มีคนเขาเรียกว่าเหมือนกบติดตามกดรอยตามเพื่อที่จะมาขอซื้อเนื้อเกียรติเดียวกันกัในเจแล้วเสนอราคามากกว่าเขาจะถามเลยว่าให้ราคาเท่าไหร่นดเลยให้หยีย กิโลละหลายบาทเลยผมก็บอกว่าจริงๆแล้วผมอยากจะขายนะแต่ว่าผมไม่ส้มาถที่จะเพราะเราโตมาด้วยกันนะเราโตมาด้วยกันจริงๆวัวเนี่ยส่วนมากคนจะดูแบบชาวบ้านเขาคือวัวที่แบบกินธรรมชาติเลยถ้าเขาจะวันขนาดนี้ก็ต้องใช้เวลาประมาณสามปีเรื่อยๆพันวันซึ่งมันจะต่างกับวัวนโรงงานมาที่ร้านก็บอกว่าเนื้อหนอกมีไหม,มผมก็จะบอกว่ามีแต่ถ้าหากว่าหนอกไม่ผ่านผมไม่ขายฮะมันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ฮะนี่คือหนอกหนอกที่เป็นวัวธรรมชาติจริงฮะ ดูความเป็นมันเงาของเขาเขาจะเป็นแบบนี้นี่นี่คือวัวธรรมชาติตัวนี้คือเขาเรียกว่าห้องลายขาหน้าครับเกาไม่ได้ซื้อในราคาปกติครับแกาซื้อในราคาที่สูงกว่าแล้วก็สูงกว่ามากธรรมนาอย่างนี้เราก็จะส่งอีกประทานหนึ่งแต่ว่าของพี่วังเขาค่อยบอกว่าอัพผมได้เลยเพราะว่าผมอยากได้ส่วนที่มันดีที่สุดประมาณนี้ครับคือลายนี่คือลายของไอ้จอยครับเขาจะใช้ส่วนนี้เลยมันลายเยอะที่สุดแล้วมันเวลาลวกมันจะกรอบที่สุดถ้าวัวหนึ่งตัวมันจะมีอย่างนี้สองคินครับ อ่าร้านเน่จอยแก้มันรเราไม่สามารถแยกขาย,ย,ขายได้ที่เขาเรียกว่าชอบมาลีค<ม>ือถ้าหากว่าเราหั่นออกมาเราไมนจะบานเป็นดอกไม้จริงๆเนื้อที่เอาไปทําเนื้อเปื่อยเนี่ยมันใช้ได้หลายส่วนมากแต่มันจะมีไม่กี่ส่วนที่ที่ผมอ่ะชอบที่สุดเพราะว่าผมอ่ะจะกินก๋วยเตี๋ยวร้านตัวเองส่วนไหนที่ผมไม่กินผมก็จะไม่เอาเข้าร้านเลยส่วนนี้แกไปใช้มีประโยชน์อะไรไหมแกไปตัดออกนะครับ <c oughs> ส่วนนี้คือเกินไปคือแกต้องรับผิดชอบแล้วก็อีกส่วนหนึ่งหางเสือแกก็จะใช้ส่วนนี้ะ จริงๆแล้วส่วนที่เขาเรียกว่าเสือร้องไห้เสือร้องไห้ตรงนี้ครับอันนี้มันเหมาะกับการย่างคือจริงๆมันก็ย่างได้นะครับตรงนี้แต่ว่าต้มอร่อยสําหรับผมผมรู้สึกว่ามันต้มแล้วมันอร่อยมากจริงๆแล้วคําว่าเสือร้องไห้เนี่ความพิเศษของเขาก็คือมันเขาจะหอมแต่ว่าเขาจะมีความหนึบความเหนียวของเขาที่ร้านจะใช้เนื้อสดจะมีสองส่วนหลักๆครับก็จะมีปลาช่อนเขาเรียกปลาช่อนเป็นเนื้อแดงๆเลยแต่ก็อีกส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ใช้เป็นเนื้อสดของร้านก็คือก้อนมะพร้าวครับคือเส้นใยเนื้อมันจะเหมือน คือมันจะคล้ายกันมากมันมันละเอียดแล้วเวลารั่วแล้วมันนุ่มก็ต้องแปลกแกว่าทาไมร้านเจลี่ส่ดีว่าแกคัดของพรุ่งนี้เช้าอ่ะชิ้นเนี้ยจะถูกตัดแต่งอีกรอบหนึ่งให้พอดีที่สุดเนื้อพอดีมันพอดีเอ็นพอดีไม่มีมันที่เยอะเกินไปเนื้อไม่ไม่น้อยจนเกินไปครับทุกอย่างจะต้องพอดีกันครับชิ้นนี้ก่อนจะลงหม้อต้มเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ป้อจะพามาดูว่าพี่บอลเขาคัดเนื้อมาแล้วเนี่ย เขามีวิธีการตัดแต่งเนื้อยังไงคือเราเป็นคนแต่งเนื้อเองทุกชิ้นมันตรงนี้มันอาจจะเยอะเกินไปเราก็ตัดออกเอ็นตรงนี้มันอาจจะเยอะไปเราตัดออกให้มันพอดีกันครับเนื้ออย่างเงี้ยครับเนื้อเปื่อยเราเป็นชิ้นเป็นอันนะครัยแล้วก็เป็นเนื้อสดเราเป็นแผ่นเราก็สไลด์เอาไงหน้าตัดมันก็จะใหญ่กว่านี่อาจจะไม่อธิบายเยอะก็ได้ค่ะแค่แบบดูวิธีแต่งใช่ใช่ใช่เราตัดแต่งออกยังไงถ้าเกิดเอาไว้มันก็จะหนาเกินไปครับ เราก็จะตัดออกมันที่เหลือเท่านั้นคือเราเอาไปทํากระเพราใช่ไหมคะใช่ครับเราจะไปบดใส่กระเพราครับมันไม่ควรจะอยู่ในเนื้อเนื้อเปื่อยอันนี้พร้อมต้มแล้วครับอันนี้เป็นจะเป็นเนื้อเปื่อยคัดพิเศษของทางร้านครับมันก็จะมีมีชั้นเนื้อมีแผ่นเอ็นตรงกลางนี้แล้วก็มีชั้นไขมันพอเราต้มเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นี่ดูเด้งจังมันจะฉ่ำๆเลยครับมันจะมีแผ่นเอน็นเนื้อ แล้วก็มันต้องสั่งพิเศษสั่งพิเศษครับเป็นยังไงครับเวลาจะกินมันชื่อเมนูเนื้อเปื่อยคัพิเศษครับลิ้วลิวนี้เรา,เาไปทำยังไงลิ้วลินี่<อ>นนมันเป็นเราจะต้มน้าซุปหลังบ้านก็เป็นหม้อสำรองเราจะเอากลิ่นอย่างพวกนี้แหละครับเป็นได้แค่กลิ่นของเนื้อเท่านั้นเป็นเนื้อที่ใช้ในร้านไม่ได้นะครับมันไม่มีเนื้อแต่ว่าเอาทิ้งได้เลยครับฝั่งนี้มันจะจะเหนียวกว่าฝั่งนี้เราต้องแยกของตั้งแต่ต้นเวลาทําให้มันเปื่อยครับ มันจะไม่เปื่อยพร้อมกัน mm hmm. คือถ้าเกิดฝั่งนี้เปลือยฝั่งนี้ก็จะไม่เปื่อยถ้าฝั่งนี้เปื่อยแสดงว่าฝั่งนี้เละแล้วก็จะใช้ไม่ได้ก็เลยต้องแยกตั้งแต่แรกเลยแยกหม้อต้มนะคะไม่ครับก็จะต้มรวมกันเดี๋ยวเวลาเช็คก็จะเช็คเรื่อยๆนี่ไม่ใช่ก้อนน้องลายนะนี่เป็นก้อนมะพร้าวแต่มันจะมันจะมันจะแทกอยู่อย่างเงี้ยเราต้องไปแงะมันออกมาเพื่อจะได้แค่ตรงนี้แล้วตัวหนึ่งก็มีแค่ไม่กี่อันอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นของหายากใแค่นี้ ยังมีสันนอยนะครับอันนี้ที่ผมใช้ที่เป็น1ในเมนูที่มิชลิน่าวในแอปก็คือเนื้อสเตะเนื้อสเตะ,ะ,เตะเนี้ผมใช้สันนอกสันนอกคือสเส้นขนาดนี้ครับ <S <s <ert> <S แต่ก่อนก่อนจะขนาดนี้มันมันเป็นแบบนี้มาก่อนอันนี้คือยังไม่ได้แตง่งเราก็จะใช้เนื้อที่สดที่แน่นเอาไปทําเนื้อสเตะ๊ะตั้งใจที่จะไม่ใช้เนื้อที่มีมันแทก เราก็เราก็ชื่นใจนะที่เขาแบบโอ้โหตั้งแต่แบบเออเขายังไม่ได้ชิมเลยแต่อร่อยไม่อร่อยเราไม่รู้หรอกแต่ว่าเขารูา้สึกประทับใจแล้วลูกค้าถ่ายรูปเออเราเราก็ดีใจอ่ะเราก็อยากนําเสียงแบบนี้แหละเราเห็นเขาชอบเราก็ดีใจว่างานของเราอ่ะมันมีคนชอบหน่วยงานจากททมาถามแล้วว่า <laughs> เอกสารมาส่งหรือยังเราก็เรายังไม่ได้อะไรเลยนะแต่เขาบอกเออเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวก็มาิเออ บอกว่าเก็บเงินปลายทางนี่่ฉยพี่บันอย่าร้องไห้เด้อโอ้นี่ที่บ้นมีข้อถามอีกนิ่ถามสำคัญพี่แอยคือใครพ่อพี่เอง